พอเราเราเรียนจบจากที่นี่สิ่งแรกที่เราได้นำไปใช้จริงนะครับก็คือเรื่องความมั่นใจ อันนี้ผมว่าสำคัญมาก เราได้นำวิชาความรู้จากที่นี่ไปแล้วเราไปตอบนะครับทำให้เรารู้สึกว่าการคิดแบบมี step ของเราเนี่ยมันมีหลักการ
การมองโลกเปลี่ยนไปเลย การมาเรียนปริญญาโทเนี่ยเป็นเหมือนการ fresh ตัวเองนะครับ การมาที่นี่คือการหาไอเดียใหม่ ๆ ให้กับชีวิตตัวเอง การรับรู้พลังงานสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ ๆ นะครับ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงตัวเองด้วยครับ
ถ้าเรามี growth mindset เรามองว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องง่าย มันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องเข้ามาพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเอง ต้องลบภาพจำทั้งหมดว่าการเรียนปอโทมันน่าเบื่อเออให้มองว่าความยากเนี้ยมันไม่ได้ยากนะ ถ้าเราทำได้เราเปลี่ยนทัศนคติตรงเนี้ยเราก็จะทำได้ค่ะ
ถ้าใจเราพร้อม ความคิดเราพร้อม ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ครับ